สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาตลาดนัดตอนเย็นกันนะคะ ซึ่งมีทุกวันพุธค่ะ ขณะนี้เรากำลังเดินไปตลาดนัดกันนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลค่ะ ช่วงนี้รถจะเยอะหน่อยค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตลาดนัด นี่คือด้านหนึ่งของตลาดค่ะ เรามาเร็วไปนิดนึง บางร้านยังจัดของไม่เสร็จเลยค่ะ คนก็ยังไม่เยอะค่ะ สถานที่กว้างขวางเดินสบายค่ะ มาซื้อจำปาดะกันก่อนค่ะ แม่ค้าบอกว่าเป็นจำปาดะของอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ เลือกที่ยุมเยอะๆมาหนึ่งลูก เผื่อจะเอาไปทอดค่ะ จากนั้นเราก็มาดูร้านขนมไทยกันค่ะ ร้านนี้มีลูกค้ามารอซื้อเยอะเลยค่ะ มีขนมน่าทานเยอะ นี่คือข้าวเหนียวอัดค่ะ กินกับสังขยาอร่อยมากค่ะ แต่แม่ค้ายังตัดข้าวเหนียวไม่เสร็จเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีห่อหมกขายด้วยค่ะ ใส่ในตะกร้าเล็กๆน่ารักมากค่ะ ต่อไปเราก็ไปซื้อไส้กรอกอีสานกันค่ะ น่ากินมาก กินกับแตงกวา พริกสด ขิงดอง อร่อยมากค่ะ ซื้อมา1ชุดค่ะ มาต่อด้วยร้านนี้เลยค่ะ ขายพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน
อร่อยมากครับรับรองได้เลย
น้ำมะพร้าวสด
อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวสดเลยครับ
น้ำลำไยก็มีค่ะ
ผลิตภัณฑ์อยู่ภายใต้
แช่เย็นชื่นใจค่ะ ชอบพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ ซื้อมา2กระปุกค่ะ
ใหญ่ครับ
เดินดูทั่วตลาดแล้ว ก่อนกลับไปดูร้านขายเสื้อผ้า ซื้อเสื้อมา1ตัวค่ะ จากนั้นก็เดินกลับค่ะ มาดูของที่ซื้อมานะคะ พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน เอามาแช่ช่องฟรีซค่ะ แต่แช่นานไปหน่อย เมื่อเปิดฝาดูเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยค่ะ ใช้ช้อนตักจะแน่นๆหน่อยค่ะ เพราะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนเยอะ หอมอร่อยมากค่ะ อีกกระปุกแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ เนื้อจะนิ่มๆอย่างนี้ค่ะ อร่อยคนละแบบค่ะ กินแล้วหอมเย็นชื่นใจทั้งสองแบบค่ะ
3 คืนแล้ว
มาดูจำปาดะกันบ้างค่ะ สุกพร้อมทานได้แล้วค่ะ แม่ค้าไม่ได้บอกค่ะว่าพันธุ์อะไร ผ่าออกดู ยุมเยอะมากค่ะ มาดูของอย่างอื่นกันต่อค่ะ ซื้อขนมจีบไก่มาด้วยค่ะ แต่ตอนซื้อไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ค่ะ เสียดายเจ้านี้ไม่มีผักให้ค่ะ อีกอย่างคือไส้กรอกอีสานค่ะ อร่อยมาก ทานหมดจนลืมถ่ายคลิปเลยค่ะ สุดท้ายได้เสื้อแบบน่ารักน่ารักมาหนึ่งตัวค่ะ ตลาดนัดที่นี่มีของขายเยอะพอสมควรค่ะ สินค้าก็มีหลายประเภท แต่เก็บภาพมาเฉพาะสินค้าที่น่าสนใจและที่ซื้อมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ